สวัสดีครับทุกคน วันนี้จะมาเรียนเรื่องอะไร เราจะพูดเรื่องของการนั่งสมาธินะครับ การนั่งสมาธิเนี่ย หลายคนนั่งผิดมาก หลายคนเนี่ยเข้าใจผิดกับการนั่งสมาธิ อย่างแรกที่ต้องเข้าใจนะครับทุกคน ข้อหนึ่งเลยคือ ไม่มีผิดไม่มีถูก
อืม
คุณสบายใจได้
ใช่
ถ้าคุณต้องกังวลใจ ถ้าคุณต้องมานั่งกลัว ถ้าคุณมาต้องเหมือนกูสอบอยู่อะไรทักอย่างต้องเอาให้ถูกเป๊ะทุกข้อ
อืม ใช่
อันนี้ถูกเปล่านะ อันนี้ถูกเปล่านะ
กังวลตลอด
ถ้ามาแบบนั้นคือผิดทางแล้ว
ใช่
จะไม่ได้มีใครแบบมาเป็นอะไรอะผูกขาดเรื่องโรงเรียนแห่งการนั่งสมาธินะ บอกว่าเจ้าอาวาสนี้ถูกต้องที่สุดแหละ คนอื่นผิดหมด
อืม
ไม่มีนะ คือจริงๆสิ่งที่ผมจะให้ guidance หรือสอนเนี่ย คือ แค่ให้ผมจะบอกวันนี้จะบอกคร่าวๆแล้วกันนะว่า จริงๆแล้วเนี่ย ข้อ2คือคนเดียวที่จะ รู้สึกได้ว่ามันได้ผลหรือเปล่า ก็คือคุณเอง
ใช่แล้วค่ะ
คือคุณเนี่ย มาวัดว่ามาถูกทางก็คือคุณมีความ สุขขึ้นหรือเปล่า หรือสงบจิตขึ้นหรือเปล่า
อืม สบายใจไหมอืม
สบายใจใช่คือรางวัลของการนั่งสมาธิมันมาตอนที่คุณทำเลย นั่นอย่างแรกตอนที่คุณทำคุณได้สงบใจขึ้น โอเคไหมมีคนถามว่า เอาถ้าเกิดนั่งสมาธิแล้วอยู่ดีๆ ได้ไอเดียขึ้นมา ได้ไอเดียที่มันแบบ
ปิ๊งแวบ
เหมือนปิ๊งแวบแล้วเหมือนกับได้
อืม
ไอเดียที่มันน่าจะทำเป็นเงินได้หรืออะไร
อืม
เขาควรจะเอาไปทำไอเดียนั้นไหม คำตอบก็คือ yes การนั่งสมาธิก็เพื่อสิ่งนั้นไง เพื่อที่คุณจะนั่งจูน
ใช่
เพื่อที่คุณจะรับการเชื่อมต่อ คุณจะได้จูนกับพลังงานมหาปัญญา และมหาปัญญาจะได้ส่งไอเดียอะไรเข้ามา นั่นแหละคือจุดประสงค์ คือจุดประสงค์มีหลายอย่างในการนั่งสมาธิ แต่หนึ่งอันที่คุณใช้กับมันได้ก็คือทำให้มันคุณเสกได้ คุณมีรวยได้ คุณได้มีชีวิตที่ สุขภาพดีสมบูรณ์แบบแล้วก็สามารถที่จะ
ใช่แล้ว
shortcut ความสำเร็จของคุณ นี่คือสิ่งหนึ่งที่คนที่นั่งสมาธิได้รับผลประโยชน์แต่คนส่วนใหญ่เนี่ยพอเข้าใจผิดเรื่องนั่งสมาธินี่คือไปกันเลยนะ
ถูกค่ะ อืม
พังเลยนะ แล้วก็เขาก็เครียดนะ บางคนนั่ง 6 ชั่วโมง 7 ชั่วโมงนะ
ใช่ค่ะ
อย่างผมเคยเปิดคอร์สนั่งสมาธิชื่อว่าพลังจิตมหาปัญญาใช่ไหม
อืม
แล้วก็คอร์สนั้นมีเป็นออนไลน์ด้วยนะครับผมแนะนำให้ไปเรียนย้อนหลังนะคอร์สนั้นนะพดี
จริง ดีมากอืม
มากๆ ผมสอนเรื่องของการนั่งสมาธิอย่างเจ๋งอะ key ของการนั่งสมาธิมันคือการจูนเชื่อมต่อกับพลังมหาปัญญา
อืม
จิตมหาปัญญานี่คือ key ทั้งหมดเลย คุณจะได้ไม่หลงไม่ได้ลืมว่าคุณนะมี คุณนะมาจากโลกนั้น
ใช่
คนส่วนใหญ่ลืมว่าคือหลงกับไอ้ความจริงที่ปรากฏอยู่ตรงหน้า
อืม
เขานึกว่ามันเป็นภาพจริงๆจริงๆทุกอย่างที่เราอยู่เนี่ยมันเป็นความฝันทั้งนั้นอ่ะคุณเข้าใจหรือเปล่า
อืม ใช่
มันเป็นโลกแห่งมายา โลกแห่งไม่จริงอ่ะ คือโง่ไปวิทยาศาสตร์ก็ confirm แล้วนะ มันคือคล้ายๆโฮโลแกรมรู้จักป่ะโฮโลแกรมคือแบบ
อืม
ไม่ได้เป็นของจริงอ่ะ แต่ว่าเราจิตของเราไปคิดว่ามันเป็นจริง แล้วคุณก็ลืมมันไปละ
ใช่ ภาพที่มองอยู่
แต่ว่าเวลาคุณนั่งสมาธิมันคือการกลับไปอยู่ในเชื่อมต่อ แล้วเวลาแล้วเมื่อไหร่คุณอยู่ในคลื่นของการรับเนี่ย คุณจะ รับสิ่งนั้นเขารับไอเดียรับอะไรที่คุณเกี่ยวที่คุณอยากจะปรารถนาทั้งหลายแหละคุณจะได้รับการนำจากตอนนั้น
อืม
เข้าใจป่ะเอาคุณจะได้รับการนำจากตอนนั้นและหน้าที่ของคุณคือก็ลงมือทำใช่ไหมแล้วก็ลงมือทำมันก็จะรู้สึกโฟลว์แล้วเพราะว่ามันเป็นไอเดียที่ได้รับการแรงบันดาลใจมันจะไม่มีการแบบฝืนใจไม่ใช่แบบอารมณ์แบบใช่ไม่ใช่แบบอารมณ์นั้นเลยนะไม่ใช่มีอารมณ์แบบว่าเฮ้ย
ใช่แล้ว ใช่ คิดเอง อ่า
จักรวาลมันแน่บันดลใจให้ฉันว่าต้องการแต่งงานกับคนคนนี้ซึ่งฉันไม่อยากแต่ง ก็มีนะมีคนมาเล่าเรื่องแบบนี้ไม่เป็นจริงนะเขาจักรวาลดลใจเขาจะไม่มีทางให้คุณฝืนใจเด็ดขาด
อ้อ จริงค่ะ
ครับใครอยู่ยุโรปหรือใครอยากจะเรียนออนไลน์ในหัวข้อชื่อว่าทุกความลับ พันล้านของผม
โอ้โห
ทุกความลับพันล้าน ผ่านออนไลน์ ใครอยากจะเรียนหัวข้อนี้ มาเรียนออนไลน์ได้วันที่
หนึ่งเมษาย
1 เมษายนนะครับหรือใครอยากจะเจอตัวเลย
ป้อมใหญ่มาก
ใครอยากจะมาเจอตัวเลย มาที่ มิวนิกเยอรมนี มิวนิกประเทศเยอรมนีนะครับวันที่ 1 ทั้งวันเลยสัมมนาทั้งวันเลย รับเป็น VIP ด้วย Super VIP มีดินเนอร์ด้วยนะครับ
อื ม
dinner coaching 3 ชั่วโมงนะครับ3 ชั่วโมงแล้วได้เรียน เป็นโบนัสด้วยได้เรียนคอร์สนั้นเป็นโบนัสโคตรคุ้มอ่ะแต่ถ้าใครอยากเรียนอย่างเดียวก็มี
โหคุ้มมาก
แพ็กเกจนั้นด้วยนะครับใครสนใจก็ติดต่อได้เพื่อนๆชอบความรู้ดีๆแบบนี้อย่าลืมกด subscribe ใน YouTube ก็กดกระดิ่งด้วยนะครับจะได้แจ้งเตือนถ้าใน Facebook ก็ follow แล้วก็กด see first นะครับแล้วผมจะได้ส่งความรู้เจ๋งๆให้คุณตลอดเวลาแล้วเราเจอกันนะครับผมบัณฑิต อึ้งรังษีสวัสดีครับ